จูวับจูวับอ่ะจูวับจูวับชูวับชูวับว้าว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 ชูวับชูวับชูวับ
โอ้ย โอ้ยหยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดหยุด
อ่ะ อะไรอ่ะกำลังร้องเพลงอยู่เลยเนี่ยฮะ
อะไร อะไรอ่ะ ใช่กำลังร้องเพลงอยู่เลย
เออ
เฮ้ย คนเขาหนีกันไปหมดแล้วพวกแกทั้งหลายเนี่ยแหละที่นี่นะถึงจะเป็นคาราโอเกะก็จริงแต่ว่าไม่ให้พวกแกขึ้นมาร้องเพลงเด็ดขาดเข้าใจไหม
เอา
อ้าว
แล้วมีไมค์ไว้ทำไมอ่ะฮะ
ว้าย ไม่ใช่มีไมค์ไว้ทำไมอ่ะ
เอ้าก็เขามีไมค์ไว้สำหรับให้ลูกค้าเสียงดีๆมาร้องเพลงไม่ใช่พวกแกไปไอ้พวก monster ออกจากร้านฉันไปออกไป
อะไรอ่ะ ฉันเสียงไม่ดีตรงไหนอ่ะเจ้าหมีก็เสียงดีนะ
ไม่
ชวับชวับ
โอ้
ชวับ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 ว้าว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  อ่ะชวับ้
เฮ ยออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป
ว้า อะไรเนี่ย โอ้
อะไรอ่ะ
ออกไปออกไปฉันบอกให้ออกไปเลย
เอออะไรเนี่ยเออ
อะไรอ่ะอุตส่าห์ดีกีตาร์อย่างพอๆเลยนะเนี่ยแถมเสียงแกก็ออกจะดีบอกไว้ก่อนเลย่เพลงลูกทุ่งอ่ะยังชอบเลยบอกไว้ก่อนเลย
เออ ใช ใช่ไหมเสียงฉันดีมากเลยนะแล้วทำไมเขาบอกว่าเราเล่นกันไม่เพราะเนี่ยเรางงมากๆเลยเนี่ย
ไอ้ นั่นน่ะดิไม่แฟร์เลยไม่แฟร์สำหรับนักกีตาร์พวกเราดูฉันดีกีตาร์ซะก่อนนี่
เออ อ้าว
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วมาแล้วนี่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 หูได้ข่าวว่าคุณชอบเล่นกีตาร์ใช่ไหมหูนี่นี่นี่
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ทางร้านเราอะทางร้านเราอะเปิดให้เล่นกีตาร์ด้วยนะเปิดเพื่อสมัครมือกีตาร์นักร้องรับเชิญเออจริงจริงจริง
ฮะ
กีตาร์ จริงดิ
เราเห็นแมวมองจากตัวคุณนะเราชอบมากๆเลยคุณอะเสียงดีมีเสน่ห์ส่วนอีกคนนึงอะเล่นกีตาร์ก็
โอ้ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
พอไป ร้านเรากันไหม
ไอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกบอกไว้ก่อนไม่ขนาดนั้นหรอกนี่แกเอาจากร้านเกมที่ไหนมาเนี่ยกีตาร์คุณนะเนี่ยไม่ใช่มันกีตาร์ฮีโร่ป่ะเนี่ยไปขโมยมาใช่ไหมฮะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
อ๋อฉันไม่ได้ขโมยฉันไม่ได้ขโมยเนี่ยฉันทำเองขึ้นมากับมือเลยนะลองไปร้านฉันดูฉันให้เลี้ยงเล่นดู
ฮะ ทำขึ้นมา
ไหนไหนไหนพาไปหน่อยสิ
นี่ถามจริงเหอะ
มา
นะ
ร้านฉัน
ถ้าเกิดชวนก็ไปก็ได้ปะแล้วอะนักดนตรีไร้พรมแดนบอกไว้ก่อนเลย
ไปเร็ว
ฉันก็เป็นนักร้อง The Voice ด้วย
เดี๋ยวไว้เลยเดี๋ยวว้ากับแก
เนี่ย งั้นเราได้กีตาร์ใหม่แล้วพร้อมบรรเลงกันหรือยังพวกเรา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลยเอาเลย
พร้อมแล้วก็3 2 1บรรเลงได้ นะ อ้าว <laughs> เจ้าหมีตกขยะ <laughs> เจ้าหมีตกขยะ
ว้ายว้าย
ไอ้บ้าไอ้พวกบ้า ออกไป เนี่ยออกไม่ได้ช่วยยกไปหน่อยดิเอาไปอ่ะ
เด้ อะไรเนี่ยฮะเอ้ยนี่ว้ามาเมืองไหนเนี่ยหูดูสิ
นี่เดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะมารับแกอีกทีฉันไปทำธุระก่อนไปแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ้าวรอด้วยสิ
ช่วยด้วยเฮ้ยเอาฉันออกไปหน่อยดิออกไม่ได้เนี่ย
ออกเองแล้วกันเจ้าหมีไปละ
อะไรอ่ะดูดิพวกนี้ชอบทิ้งเนี่ยดูดิ
ลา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  เอ๊ะ ทำไมมันดูเงียบแปลกๆนะเนี่ย ไม่มีใครอยู่วะเนี่ย
อ้าว
เอา
นี่แก มาแล้วเหรอฮะไปไหนมาเนี่ยฮะ ให้ฉันรอตั้งนานเนี่ยนี่มันอยู่ในชั่วโมงภารกิจอยู่นะ
คืออย่างนี้ครับท่านด็อกเตอร์คือผมไปรับพลเมืองจากในอดีตมาโลกอนาคตเฉยๆอะครับไม่มีอะไรเลยครับแค่อยากพาเขามาเที่ยวเฉยๆอะ
นี่น้อยนี่มันไม่ใช่เวลาเล่นนะแกมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะภารกิจของฉันมันสำคัญมากๆนี่แล้วพวกเทวะทั้งหลายมันก็หลุดออกไปแล้วเนี่ยมันจะไปป่วนเมืองเราฉันยังทดลองไม่เสร็จเลยนี่ถ้าแกไปเที่ยวอีกแล้วก็ครั้งหน้าฉันจะไม่ไว้ชีวิตครั้งเนี้ยฉันจะทำโทษแก โดยการแช่แข็งเราไปทดลองก่อน นี่นะ
ไม่ท่านด็อกเตอร์อย่าทำผม
เนี่ย
Oh my God.
โอ้เมืองนี้สวยมากเลยเนี่ยเมืองจากอนาคตเนี่ยว้าวนี่เราวาร์ปมาไกลมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โห เอ๊ะแต่ถ้าปล่อยเจ้าหมีไว้มันจะเป็นไรเปล่านะ ไม่น่าเป็นไรอ่ะมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วโอเคชมเมืองก่อนดีกว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ย เออ แกเป็นใครอ่ะฮัลโหล ทำไมชุดแปลกๆแฮะ คนจากโลกอนาคตเหรอ ฮัลโหลนายอย่าเดินเข้ามาสิฉันกลัวนะเนี่ย เจ้าหมีไม่อยู่ซะด้วยเดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เลือดฉันลดไม่เป็นแล้ว no ไปแล้วไปแล้วจ้า เจ้าหมีเอา นี่แกยังไม่ออกไปอีกเหรอเนี่ยฮะ
อะไรฮะ ไม่ออกอ่ะมีอาหารอยู่ที่นี่ฉันจะไม่ออกไปไหนทางนั้นงดูมีแต่ไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ยไก่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เจ้าหมีที่เนี่ยอันตรายแล้วนะฉันว่าต้องออกจากเมืองนี้แล้วล่ะ
เมืองใหม่เนี่ยเขาเจริญแล้วแกไม่จำเป็นต้องใช้ปืนด้วยซ้ำฉันบอกไว้ก่อนเลยและอีกอย่างฉันอยู่ที่นี่ก็สบายอยู่แล้วเนี่ยมีทั้งที่นอนมีทั้งอาหารให้เต็มไปหมดเลยไม่จะไม่ออกไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ที่เนี่ยเลยเนี่ยนี่คือบ้านของฉัน
นี่ แก แต่ว่าที่ฉันถือปืนน่ะเพราะว่ามันมีคนมาทำร้ายฉันเนี่ยแล้วเมื่อกี้มันว้าผายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยฉันต้องพาแกกลับก่อนแล้วเนี่ย
อย่าไปยุ่งไงเนี่ยที่นี่บ้านฉันนะบอกไว้ก่อนอย่าเข้ามานะไปออกไปไม่ต้อนรับออกไปเลยนี่อย่ามายุ่งกับบ้านฉันออกไปคนเดียวเลยไปไป
เงอ เจ้าหมี ดูโน่นสิ
นั่นอะไรอ่ะซอมบี้เหรอ
ฉันจะไปรู้ได้ไงนี่เอาอาวุธออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเงอ
อาวุธอะไรอ่ะฉันไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะฉันมากับกีตาร์ตัวโปรดของฉันเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรฉันบูกับมันก็ได้นี่แต่โอ้โหมันยิงมาได้ด้วยตายแล้วนี่แต่ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงฉันรู้ไว้ฉันมาจากเมืองไหนเนี่ยฉันคือต่อตอร์ปิโดผู้ยิ่งใหญ่นะ ฉันคือซูเปอร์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 เวฟ
อันนี้ไปเวฟให้ด้วยแล้วกัน
ตลกแล้วฉันไม่เวฟไก่ให้แกหรอก
เนี่ยเวฟให้อุ่นๆหน่อย
นี่เจ้าหมีแกจะเอาไก่มาด้วยทำไมเนี่ยฮะ
ก็เอามาทำอย่างนี้ไงเนี่ยเอามาทำอย่างนี้ไงนี่ไง
เอา ไม่มาสกปรก
นี่ไง
ไก่จากถังขยะอีเจ้าหมีโอ้ฉันไม่เล่นกับแกแล้วฉันจะกลับบ้านแล้วโอ้
กิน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  จะกลับอะไรอ่ะฮะ
โอ้
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยทำไมมันแดงๆอย่างนั้นน่ะตัวอะไรอ่ะ
ฉันเจอบอสใหญ่แล้วล่ะ
ทำไมแกไม่รู้จักผูกมิตรกับมันฮะ
จะผูกมิตรได้ไงอ่ะฉันยืนใกล้มันแล้วเลือดมันก็ลดอ่ะดูสิระวังควันแดงๆนั่นนะเนี่ยนี่ยิงมัน นี่
เอากินไก่อยู่แป๊บนึงเอา
นี่ มันไม่เป็นอะไรเลยนี่ยิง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  ดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว ไอ้นั่นมันอะไรอ่ะ
ไม่เจออีกแล้วเหรอเนี่ยเจ้าหมี
เจออีกแล้วไหมเจออีกแล้ว
ขอของพิเศษหน่อยสินี่
บ้าได้ไงฉันไม่มีของวิเศษอะไรทั้งนั้นแหละนี่มันตัวอะไรเนี่ยนี่มันมนุษย์ทองคำมนุษย์เงินเลยทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
จัดการกับมันสิฉันกลัวอ้าวบอสมันมาอีกแล้ว
ไอ้ตัว บอสมันมาแล้วตัวบอสมันมาอีกแล้ว
บอสมันมา โน โอ้
ไม่
ไม่เราต้องตายแน่ๆเลยเจ้าหมี
เราต้องตายแน่ๆเลยไม่
เฮ้ยอ้าว เอ๊ะ ดูนั่นสิ โอ้
นั่นสิทำไมมันตัวแดงๆโอ้โห
โหดูมันต่อยสิป๊าบโอ้โห
โอ้โหดูมันต่อยดิโอ้โห
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห มันเดินมาทางเราหรือเปล่าอ่ะ
นี่ จัดการกับเจ้าหมีสิเจ้าหมีมัน
ไป ไอหัวลูกชิ้นนู่นไอหัวลูกชิ้นอย่า
อย่าเข้ามาส
เดินิมาทางฉัน
ไปแล้วฉันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วนะ
ด้วยก้าวขาไม่ออกขยับขาไม่ได้
งาไม่นะ นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเองเหรอเนี่ยไม่นึกไม่ฝันว่าแกจะมาเมืองนี้ได้แต่ก็ช่างเหอะฉันเตรียมสัตว์ประหลาดไว้ให้แกแล้ว ไม่นะอย่าทำฉันไม่ ใครก็ได้ช่วยฉันทีโด ว้าวบาย ไม่ช่วยด้วยเงอไม่นะอะไรนี่
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแกยังไม่ตายอีกเหรอฮะ
เอ็งมาทำไมเนี่ยฮะ นี่เจอกันทำไมต้องทักกันอย่างนี้ด้วยเนี่ยฮะแกทำไมแกต้องทักว่าเดี๋ยวฉันต้องตายเลยด้วยฉันจะไม่ตายง่ายๆหรอกบอกไว้ก่อนเลย
เอาเมื่อกี้แกเจอไอ้ตัวสัตว์ประหลาดนั่นไม่ใช่เหรอที่มันเป็นคนน่ะฮะ
ก็เป็นเพราะแกแหละปล่อยฉันให้อยู่กับมันน่ะดูเนี่ยเป็นเพราะแกคนเดียวแทนที่แกจะช่วยฉันนะแกไม่พาฉันไปหนีไปด้วยเลยนะ
เอา มันมาแล้วข้างหลังแกมันมาแล้วนั่นไง
อะไรฮะ จะกลัวมันทำไมไอ้นี่มันเพื่อนฉันฉันบอกไว้ก่อนเลยตัวข้างหลังเนี่ยไอ้เนี่ยดู
อะ ฮะ
นั่นแหละ
อะไรนะเพื่อนแกเหรอ
มันเป็นเพื่อนฉันใช่ฉันน่ะพามันไปกินราเมงมาด้วยบอกไว้ก่อนเลยอร่อยมาก
โอ้ โหนี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยสรุปนี่มันเป็นมิตรเหรอเนี่ย
ก็ใช่ยังไงล่ะฉันพามันไปกินราเมงใช่ไหมตอนแรกมันวิ่งมาหาฉันฉันก็กลัวแล้วใช่ป่ะแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็มองหน้าฉันแล้วมันก็เดินหนีไปฉันก็งงมันไม่ทำร้ายฉันเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
แต่มันมีสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นมันกำลังมาแล้วเจ้าหมี นั่นไง
ไม่เป็นไรฉันอยากจะให้เพื่อนฉันไปตื้อมันเลยนี่เจ้า SCP แกค่าราเมงของฉันน่ะฉันอุตส่าห์จ่ายให้แกแกไปสู้กับมันเดี๋ยวนี้เลยไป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 วิ่งไป
โอ้ โห อะไรเนี่ย
วิ่งไปเลยไปไปไป
เจ้าหมีมันวิ่งไปไหนน่ะ
เนี่ยมันวิ่งจะไปตื้อ monster ที่แกวิ่งหนีไงเข้าใจเปล่าฮะ
อ๋อเหรอ
สู้มันเลยไปเลยเพื่อนสู้มันตีมันเลยนี่แน่จัดการกับมันเลยนี่แน่จัดการกับมัน
จัดการกับมันจัดการกับมันเลยจัดการกับมันสู้เขา SCP
เร็วตีมันเร็วๆฉันว่าพวกเราต้องช่วยมันหน่อยต้องเจอปืนแมวเข้าไปหน่อย
โอ้โห
ปืนแมวปืนแมวนี่แน่ตายซะว้า
เฮ้ย
เย้เป็นยังไงล่ะฉันรักคิวแกฉันบอกไว้ก่อนเลยเจ้าเพื่อนยะ เจอปืนแมวของฉันโหดปะล่ะ
ฉันไม่อยู่แล้วผลงานที่ผิดพลาดของฉันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแพ้เจ้าต่อตอร์ปิโดอีกแล้วไปแล้ว อ๋อนั่นไงมันมานั่นแล้วเจ้าหมีนั่นน่ะ
ไหนไหนไหนมันมาแล้วเหรอโอ้ยดูมันขับรถดิ
อ๋อ อ๋อ
นั่นนั่นนั่น
นี่พวกแก ไม่มีปัญญาขับรถเหมือนฉันละสิดูรถฉันสักก่อนเป็นดอมฮอลเลโตเลยนะ ไปก่อนละเงี้ย
ไอ้ แกบังอาจมากนี่แน่เดี๋ยวดูแล้วกัน
อะไร
นี่แน่โอ้ จะปล่อยให้มีไฟโกรธบอกไว้ก่อนเลย ยอมไม่ได้ต่อเหรอฮะนี่แน่เป็นไงล่ะเจอมีตอร์ปิโดเข้าไป ว่าอะไรอ่ะไม่รู้จักยังไงฮะมีตอร์ปิโดอ่ะ